สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้าจุดแปดห้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสี่สอง จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร พลังงาน ค้าปลีก วัสดุก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ และก็กลุ่ม ไอ ซี ที ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ BBL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที ที บี บวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ โดยตลาดนั้นก็คาดว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในปีหน้านั้น แนวโน้มผลการดำเนินงานน่าจะฟื้นตัวกลับกันขึ้นมาได้ นอกจากนี้ก็ยังจะได้อานิสงส์จากการรับรู้ดอกเบี้ยสูงเต็มปีอีกด้วย ทางด้านของ ที ที เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดนั้นคาดว่ายังคงได้รับแรงหนุนมาจากดัชนี บี ดี ไอ ที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ ออร่า ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าในปีหน้าจะมีการขยายสาขาเพิ่มเป็น สี่ร้อย แห่ง ขณะที่พอร์ตขายฝากทองนั้นก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ล้านบาทแล้ว ทางด้านของทีรับ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ที อี จี เอช บวกขึ้นมา หกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดนั้นคาดว่าจะรับเซนิเมนต์เชิงบวกหนุนมาจากยอดส่งออกยางพาราในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น เติบโตขึ้นมาในรอบกว่า สิบห้า เดือน ส่วนทางด้านของ Principal Capital ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดคาดว่ารับแรงหนุนมาจากประเด็นที่เข้าร่วมลงทุนกับทางด้านของราชในการตั้งโรงพยาบาล Prince มุกดาหาร เพื่อที่จะขยายฐานธุรกิจบริการสุขภาพในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของเดลต้า ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดคาดว่า ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมานั้นน่าจะมาจากแรงขายทำกำไร หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นเดลต้าก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปรับขึ้นมาค่อนข้างจะมาก และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ